คำเตือน การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง อาจสูญเสียเงินลงทุน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูล รวมทั้งลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เอาละครับ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมากันด้วยนะครับ เราอยู่กันในโปรเจกต์พิเศษ ห้า ดอลลาร์ สิบห้า สัปดาห์ในสัปดาห์ที่ สิบ กันแล้วนะครับ เรามาดูพอร์ตโดยรวมกันก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเหลือแค่ Ocean นะ เหรียญเดียวเลยนะครับ เหรียญอื่นผม take profit ไปหมดแล้วนะครับ เจ้า Ocean ตัวร้ายครับรอบนี้นะ ผมกด Entry มาได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะ ใกล้จะถึงเป้าหมายผมละ ที่ผมเคยบอกเนาะว่าอยากให้ Entry ผมอะต่ำกว่าเส้นสีส้มนี่นะ อืม ก็ถือว่าใกล้เคียงเข้าไปมากๆแล้วนะครับ อืม ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งคิดว่าสัปดาห์นี้แหละนะครับ น่าจะต่ำกว่าเส้นส้มแล้วนะ อืม ก็จะถือว่าเป็นระยะที่โอเคแหละนะ พอจะหลุดดอยได้ในเร็ววันนะครับ ในส่วนของตัว Liquidate เองเนี่ย ก็เหมือนเดิมครับ ผมตั้งใจว่าจะกดให้ต่ำกว่าเส้นขาวนะ แต่เนื่องจากช่วงเนี้ยสัปดาห์ที่ผ่านมานะ ผมถัวค่อนข้างที่จะหนักนะ เพราะว่าถัวแบบทุกหลุมมาเลยนะ ก็ทำให้ตัว Liquidate เนี่ยมันยกขึ้นมาพอสมควรนะ ก็ต้องหาตังมาอัด Margin เหมือนเดิมนะ อย่างน้อยเนี่ยถ้ามันต่ำกว่าเส้นขาวเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับ เออ ก็ลุ้นกันต่อไปนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกราฟมันจะเลือกทางไหนนะครับ เพราะถ้ายัง sideway แบบนี้ต่อไปนะ โอ้โห ผมหาตังค์ได้น้อยมากเลยนะ เพราะช่วงสวิงมันแคบครับ แต่ภาพรวมในสัปดาห์นี้ก็ยังโอเคนะครับ ผมยังถือว่าผมได้กำไรอยู่นะ เออ ก็ได้มาสิบกว่าดอลนะ ก็ต้องมาดูกันว่าผมได้จากเหรียญอะไรกันบ้างนะครับ ก็เหรียญแรกเลยนะ ถ้าเราไปดูกันเนี่ยก็ knc นี่ knc ครับ ผม short ไว้นะ ตรงนี้นะครับ เออ จังหวะนี้แหละนะ นี่ จังหวะที่มันดิ่งลงมานะ มันหลุด low ตรงนี้ใช่ไหม พอมันม้วนกลับขึ้นไปเนี่ย ช่วงนี้ผมไม่ได้เฝ้าครับ เออ ผมดู Netflix อยู่นะ พอดูเสร็จปุ๊บ มันก็ลงมาครับ เออ จังหวะที่มันลงมาแล้วเนี่ย อืม ลงมาแล้วหลุด low ตรงนี้อีกรอบเนี่ยครับ ผมก็ได้กด short เลยนะ เออ แล้วก็มันก็ sideway ต่ออีกสักพักใหญ่ๆนะ ก่อนที่มันจะโดนทุบลงไปเลยนะ ที่เนี่ยร่วงยาวเลยนะ เออ ร่วงยาวเลย จนกระทั่งช่วงบ่ายของวันศุกร์นะ ช่วงบ่าย ช่วงบ่าย แท่งนี้แหละนะ นี่ ผมก็ได้ปิดโพไปนะ เพื่อที่จะไปอัด margin เจ้า Ocean นะครับ อืม ก็ได้ margin เพิ่มจาก knc เลยนะ เออ แล้วก็ไปดูในส่วนของ trx กันนะ เจ้า trx เนี่ยผมเทรดสองรอบนะ กด short ไปสองรอบครับ รอบแรกคือจังหวะนี้ หลังจากที่มี bearish divergence นะ ราคาก็ได้ลูดลงไปนะ ผมก็ได้ short อยู่ประมาณนี้ครับ เออ ก็ short นะ แล้วก็ลงไปเลยปึ๊บเนี่ย ไอ้แล้วจังหวะที่มันเริ่มขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะ เริ่มมีไส้ให้เห็นนะ เออ ก็เลย แปลกๆนะ ก็เลย take profit ออกมาดูก่อนนะ เออ ราคาก็ได้พุ่งขึ้นไปนะ พุ่งขึ้นไปจังหวะนี้ครับ หลับอยู่นะ เออ หลับอยู่ไม่รู้เลยนะว่ามันขึ้นไปเนาะ จนกระทั่งแท่งนี้นะ ผมตื่นเช้าขึ้นมานะ ราคาก็ได้ดีดขึ้นมานิดนึงนะ ผมก็ได้ short อีกรอบนะ เออ short รอบนี้ก็ลงไปนะ มันก็ขึ้นมาอีกนะ ขึ้นมาวนทุนนะครับ พอมันลงมารอบนี้ก็ปิด short ไปนะ เออ ก็ได้มาหลุมนี้นะ กับหลุมตรงนี้นะ ได้มาเฉลี่ย สาม ดอลกว่าๆทั้งสองหลุมเลยนะ เออ ก็ สองหลุมตรงนี้ผมเอาไปถัว ocean นะครับ ทั้งสองไม้เลยนะ ถัวครับ อืม ก็ทำให้ตอนนี้เนี่ย สภาพพอร์ตของผมตอนนี้เนี่ยก็ทรงๆอยู่ประมาณนี้ครับ กำไร ก็พอประมาณครับนะ เจ้า ocean ก็ entry ลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้เงินผมเหลืออยู่ประมาณ เจ็ด ดอลนะ ก็ต้องดูสัปดาห์นี้ว่าสุดท้ายเนี่ยสัปดาห์นี้จะเลือกทางไหนนะครับ จะได้เอา เจ็ด ดอลนี้ใช้นะ อาจจะถอน margin Ocean ออกมานิดหน่อยนะ ดูว่าถอนได้เท่าไหร่ ถอนได้ ยี่สิบ ดอลเลยนะ เออ ถอนมาสัก สาม ดอลก็ได้นะ จะได้เลขสวยๆเนาะ สิบ ดอลเนี่ย เอาไป short หรือ long นะครับ ถ้า กราฟมันเลือกทางนะ เออ อาจจะทำแบบนั้นครับ จบแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์พิเศษ ห้า ดอลลาร์ สิบห้า สัปดาห์ในสัปดาห์ที่ สิบ นะครับ สำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ